ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธฟอร์ดนะครับ ผมก็จะมาพูดเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่ทราบใน Ford Ranger Raptor นะ นี่ทีนี้เรามาดูเรื่องของถังน้ำมันกันนะ เวลาเปิดฝาถังน้ำมันเนี่ย เราก็จะเปิดประมาณนี้นะครับ กดเข้าไปเนาะ ปึ้ง ออกมานะครับ ไม่มีฝานะครับ Ford Ranger Raptor ไม่มีฝาปิดถังน้ำมันนะครับ เขาจะเป็นระบบ Easy Fill Diesel ก็คือหมายถึงว่า เวลาที่เราจะเติมน้ำมันเนี่ย เราก็เอาตัวหัวจ่ายแหย่เข้าไปในนี้ เห็นไหมมันจะมีลิ้นตรงเนี้ยอยู่ เป็นคล้ายๆ check valve ครับ ก็จะมีเขียนด้วยนะ B20 Max นะครับ เพราะฉะนั้นก็เวลาล้างรถก็ระวังนะครับ ถ้าเกิดมันเผยออย่างเงี้ยแล้วฉีดเข้าไปแล้วน้ำมันเข้าไปเนี่ย แต่จริงๆมันก็ค่อนข้างจะเป็น check valve ที่หนาแน่นอยู่อะคือเวลาจิ้มลงไปเนี่ยต้องใช้แรงพอสมควรเลย มันก็จะปิดกั้นตรงนี้ไว้นะครับ แต่มันจะไม่ได้มีฝาเปิดเหมือนรถทั่วไปละ ก็แต่ถ้าใช้ไปในอนาคตเราไม่รู้ว่าตรงนี้มันจะเริ่มสปริงมันจะเริ่มล้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับ ปิด และอย่างคือหลายคนอาจจะสับสนเพราะว่า Raptor มันมีทั้งดีเซลและเบนซิน กลัวจะเติมน้ำมันผิดนะครับ ให้ดูเด็กปั๊มดีๆนะว่าจะเติม เขาจะเขียนว่า B20 นะครับ โอเคครับ